ดีใจตัวเองกลับมาอีกครั้งกับภาษาอังกฤษวันละ หนึ่ง นาทีนะครับ มาดูคนข้างๆ เฮ้ย ไหวเปล่า ทำอะไรอ่ะ
ครับช่วงนี้ก็อ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะโอ้
อ๋อ โอ้ยแบบนี้
รู้สึกล้าว่ะพี่ฤทธิ์
แบบนี้เดี๋ยวผมจะพาไปร้านกาแฟดีกว่าพี่นัส
เออไปร้านกาแฟดีกว่าแล้วภาษาอังกฤษนี้ร้านกาแฟต้องพูดว่าอะไรครับพี่ฤทธิ์
โอ้โหวก วกมาภาษาอังกฤษจนได้นะครับ
ต้องภาษาอังกฤษตลอดอ่ะ
ก่อน <laughs> ร้านกาแฟนะครับ
นะเดี๋ยวนี้
ถ้าเราจะรู้เป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมมาสอนกันนะครับ ร้านกาแฟก็คือ coffee shop
Coffee shop.
อ่าง่ายๆคือ coffee ก็คือกาแฟนั่นเอง shop แปลว่าร้านกาแฟ แล้วเราจะชวนเพื่อนชาวต่างชาติ เป็นภาษาอังกฤษต้องชวนอย่างไร ให้ใช้ประโยคนี้เลยนะครับ Let's go to a coffee shop.
Let's go to a coffee shop.
อ่าแปลว่าไปร้านกาแฟกันพวกเรา หรืออีกคำหนึ่งนะครับ Let's talk over coffee.
Let's talk over coffee.
อ่าแปลว่าไปนั่งจิบกาแฟแล้วคุยกันที่ร้านกาแฟความหมายมันก็คือไปร้านกาแฟนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับภาษาอังกฤษไม่ได้ยากใช่ไหมครับพี่นัส
ใช่แล้วครับเพื่อนๆรู้แล้วก็นำเอาไปใช้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า See you next time. Bye bye.
See you next time.